4 3 2มาอีกคำถามหนึ่งนะครับมีน้องก็สงสัยกันแล้วล่ะครับเขาสงสัยว่า ผู้ชาย ตั้งท้อง ได้ยังไง แม่งคำถามนี้น่าสนใจผู้ชายตั้งท้องได้ไง น่าคิด การที่ผู้ชายคนหนึ่งตั้งท้องได้เราต้องดูก่อนว่ายังไม่ต้องสนว่าเป็นผู้ชายด้วยนะเราสนแค่ว่าการจะตั้งท้องต้องมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยคุณต้องมี ไข่ นะครับ ไม่ใช่ไข่ไอ้สองตุ้มอย่างนั้นนะเว้ยหมายถึงว่าไข่ของผู้หญิงนะไอตัวไข่นะครับบวกกับสเปิร์ม นะครับเนี่ย นี่ไอตัวจุดๆของเรานะครับมีหลายตัวหน่อยมากันพันล้านตัวใช่ไหม ก็เกิดการปฏิสนธิกัน นะครับ ก็จะออกมาเป็น ตัวอ่อนของเราได้นะครับซึ่งไอตัวอ่อนพวกเนี้ยมันก็จะค่อยๆเคลื่อนที่เคลื่อนที่เคลื่อนที่นะครับไปฝังตัวนะครับมันจะต้องฝังตัวที่ใด มดลูก ซึ่งการจะเคลื่อนตัวไปฝังตัวที่มดลูกได้จะต้องมีอะไรบ้าง ต้องมีเยื่อบุโพรงมดลูกที่หนาตัวมากๆนะครับหนาตัวและเหนียวด้วยเพื่อที่จะทำให้อีตัวนี้มันสามารถไปฝังได้จากนั้นก็มีการสร้างรกขึ้นมานะครับเพื่ออะไรเอาสารอาหารจากฝั่งคนที่ตั้งท้องส่งไปให้ตัวอ่อนนั่นเอง ดังนั้นที่ว่ามาเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ต้องมีเพื่อที่ตั้งท้องได้ใช่ไหมเท่ากับว่าอันดับแรกคุณต้องมีอะไรบ้าง คุณต้องมี มดลูก ถ้าผู้ชายจะตั้งท้องได้ต้องมีมดลูกก่อนนะสองผู้ชายต้องมี อย่าใช้คำว่าไข่เลยใช้คำว่า รังไข่ละกัน เพราะว่าอันนี้มันสำคัญมากเพราะมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราผลิตฮอร์โมน นะครับก็คือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนั่นเองนะซึ่งมันสำคัญต่อการฝังตัวมากๆนะครับผู้ชายต้องมีเรื่องถามว่าผู้ชายมีไหมมีผู้ชายมีฮอร์โมนตัวนี้อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะมีน้อย ส่วนใหญ่มันจะสร้างมาจากตัวไข่เราเอสโตรเจนอะไรนะมีอะไรบ้างนะ FSH LH เอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนพวกนี้นะ ซึ่ง ผู้ชายเนี่ย ต้องมีมดลูกมีมดลูกไม่พอ หลังจากคลอดลูกแล้วใช่ไหมต้องมีน้ำนมด้วยแล้วอะไรอันนั้นเป็นหลังคลอดอาจจะไปให้นมปลอมนมอะไรก็ได้แต่การที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยจะตั้งท้องตามสมมติฐานเนี่ยเขาต้องมีมดลูกก่อนเอามดลูกไปใส่นะครับเพื่อให้มีการฝังตัวแล้วมันจะต้องมีฮอร์โมนด้วยคือมันจะต้องมีสักอย่างหนึ่งไม่รู้นะว่ามันจะไปสร้างจากแหล่งไหนเพราะว่าดูจากอนาโตมีผู้ชายแล้วเนี่ยไม่น่าจะสามารถสร้างฮอร์โมนได้เยอะขนาดนั้นซึ่งฮอร์โมนที่สำคัญมากๆเลยในการตั้งครรภ์ HCG Human โคจำชื่อเต็มไม่ได้ว่า chorionic gonadotropin มั้งประมาณเนี้ย HCG ตัวเนี้ยมันยังคงให้การฝังตัวของมดที่มดลูกอ่ะยังคง continue ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วมันจะเพิ่มขึ้น2เท่าทุก2วันนะ พวกนี้แหละเป็นฮอร์โมนที่สำคัญมากๆประเด็นคือแล้วผู้ชาย จะต้องมีทั้งหมดนี้ได้ยังไงยังเหลืออย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ต้องมี นั่นคือ รูต้องมีรูรูอะไรรูตูดไหมไม่ใช่รูตูด รูคลอด <laughs> นะครับหรือว่าวาใจหน้านั่นเองเพราะว่าถ้าสมมติเราตั้งท้องเนี่ยอยู่ข้างในได้แล้วมันจะออกยังไงนึกออกใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่มีรูให้มันคลอดออกมานะครับดังนั้นจากสรีระของผู้ชายใช่ไหมมีตุ่มน้อยอย่างนี้นะครับแล้วก็มีห้อยลงมาตรงนี้นะครับ จะคลอดทางรูนี้เหรอไม่น่าขยายได้พี่ว่าถ้าเกิดหัวเด็กออกมานี่รูคงระเบิดไปแล้วนะครับดังนั้นรูนี้ไม่พอนะครับถัดจากรูนี้ รูที่เป็นทรงหน้าตาแบบนี้ ก็ไม่ได้เพราะรูนี้ อยู่กับลำไส้เรา ไม่งั้นเด็กออกมานี่คงจะเลอะเทอะอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นมันจะต้องมีอีกหนึ่งรูนะครับก็คือรูที่ผู้ชายมันไม่มีเพราะอะไรเราเคยพูดในคลิปที่แล้วไปแล้วว่าผู้หญิงมีกี่รูนะ3รูใช่ไหมมีรูฉี่รูปี้แล้วก็รูขี้นะครับผู้ชาย มีแค่2รูคือฉี่กับขี้นั้นผู้ชายไปหารูปี้มาให้ได้นะครับถึงจะคลอดลูกได้ จบ